นี่เธอว่างมากใช่ไหม ถึงได้มาอ่อยแฟนชาวบ้านเขาอะหน้าตาก็ทุเรศอัปลักษณ์ยังจะมาตอแยพี่มิวอีก
ออมใจเย็นๆเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว
เนี่ยเหรอ บอกว่าไม่มีอะไร
เนี่ยนะเฟิร์นเดี๋ยวข้อสอบเนี่ยมันจะออกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอยุธยา เท่าที่พี่จำได้นะ ข้อสอบเนี่ยมันน่าจะออกเกี่ยวกับพระเจ้าอู่ทองเนี่ยแหละเฟิร์นก็ลองไป search ดูนะ เออนี่ไงนี่ไงมันก็จะออกเกี่ยวกับกฎหมายอยุธยาด้วยนะ เข้าใจไหมเฟิร์น เฟิร์น เฟิร์น
ฮะว่าไงนะพี่มิว
เธอเหม่ออะไรของเธอเนี่ยเฟิร์นถ้าสอบตกขึ้นมาพี่ไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะ
นี่ดูนี่เลยอันนี้สำคัญมาก นี่นะเฟิร์นข้อนี้นะเฟิร์นต้องจำให้แม่นนะเนี่ยพี่จำได้ว่ามันออกรุ่นพี่ปีที่แล้วก็บอกว่ามันออกเหมือนกัน อันนี้ด้วยข้อนี้ด้วย เนี่ยหัวข้อเนี่ยเฟิร์นจดไว้ให้ดีเลยนะแล้วเฟิร์นก็ เอาไป search ต่อที่บ้านนี่แล้วก็เขียนแบบนี้นะ
ออม
นี่เธอว่างมากใช่ไหม ถึงได้มาอ่อยแฟนชาวบ้านเขาอะหน้าตาก็ทุเรศอัปลักษณ์ยังจะมาตอแยพี่มิวอีก
เออเปล่านะออมเราแค่ให้พี่มิวมาติวสอบให้
ออมใจเย็นๆเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว
เหรอพี่มิวออมไม่ได้โง่นะ ผู้หญิงด้วยกันอะแค่มองก็รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่
ออม
เงียบไปเลยพี่มิวปกป้องมันมากใช่ไหม ได้
ออมเอาคืนมานะ
เอาคืนเหรอ เนี่ยเหรอ บอกว่าไม่มีอะไร ถ้าไม่ได้คิดอะไร แล้วจะเอาลูกมาเก็บไว้ทำไม
เออเฟิร์นปลื้มพี่มิวเฉยๆเพราะว่าพี่มิวช่วยเหลือเฟิร์นทุกอย่าง
ออมมีเหตุผลด้วยสิมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรอก
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเหรอ ตอนนี้ไม่มีอะไร อีกหน่อยก็คงไม่เหลือ
นี่ออมอย่าดูถูกพี่ให้มากนะ
ก็ใช่ไง ดูถูกไม่ได้ดูผิด แต่ถ้าอยากลองของแปลกเราเลิกกันก็ได้นะ ออมไม่แคร์อยู่แล้ว
ออมพี่ไม่คิดเลยนะว่าจิตใจออมจะสกปรกขนาดนี้
พี่มิว นี่พี่มิวกล้าว่าออมต่อหน้ายายเฟิร์นเหรอ
ออมมันจะเกินไปแล้วนะ
ดี นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราเลิกกัน
ออมมีเหตุผลด้วยสิ
มีเหตุผลเหรอ ต่อไปนี้ พี่มิวไม่ต้องมายุ่งกับออมอีก
ออม
อ๋อ ส่วนเธอนะ ฉันจะบอกอะไรดีๆให้ ถ้าอยากให้พี่มิวรัก ก็ไปตายแล้วเกิดใหม่เถอะ
ออม ออม
พี่มิว
อ้าวสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมาติดต่อใครเหรอครับ
ก็เจ้านายแกไง
คุณจิรายุเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
แล้วคุณผู้หญิงได้นัดไว้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้นัด
เดี๋ยวนะครับ
อะไรอีกล่ะ
คุณผู้หญิงจะมาติดต่อเรื่องอะไรเหรอครับ
อย่าสอดได้ไหม แกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเป็นใคร
ขอโทษนะครับ ผมไม่ทราบครับ
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ว่าฉันเป็นแฟนคุณจิรายุ ถ้าไม่อยากตกงาน ก็จำใส่สมองน้อยๆของแกไว้ด้วย
โมโหอะไรของเขามานะ
พี่มิวไม่ได้เจอกันนานคิดถึงออมไหมอะ แหม คนเป็นแฟนกันไม่ได้เจอกันตั้ง5 ปีก็ต้องคิดถึงกันอยู่แล้วเนาะ
เป็นอดีตแฟนเก่าไม่ใช่เหรอออม ว่าแต่วันนี้คุณมาหาผมมีอะไรเหรอ
ก็ได้ข่าวว่ามิวเปิดบริษัทใหม่อะแล้วก็รุ่งด้วย ออมก็เลยอยากจะมาขอสมัครงานกับมิว และที่สำคัญนะ ออมอยากจะกลับมาคืนดีกับมิว เรากลับมาเป็นแฟนกันนะ
ออม ถ้าเป็นเรื่องงานพี่ช่วยเธอได้นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องแฟนคงเป็นไปไม่ได้
เออ หมายความว่ายังไง พี่มิวมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่ พี่มีแฟนแล้ว นี่ไง มาพอดีเลย
เฟิร์น
ใช่ ฉันเอง
เป็นไปได้ยังไเมื่อก่อนหน้าเธอเละซะขนาดนั้น เธอกลับมาสวยได้ยังไง
หน้าเละยังรักษาให้สวยได้ แต่ถ้าจิตใจเละแบบเธอมันรักษายากนะออม
ตอนนี้พี่กับเฟิร์นแต่งงานกันแล้ว แล้วก็มีลูกที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน และที่สำคัญนะ เราช่วยกันสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา
เธอยังสนใจมาทำงานกับฉันอยู่หรือเปล่าละออม
ฉันไม่ทำหรอก บริษัทกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
จำไว้นะคะ บางคนสามารถดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นได้ แต่กับบางคนถึงหน้าตาจะดูดี แต่จิตใจกลับหม่นหมอง มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา จนไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้เลยนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน